เชิญข้างในเลยค่ะ ทางนี้เลยค่ะ ขอเชิญค่ะ
มานี่ก่อน
บ่ได้เอามาครับ
บ่ได้เอามาตัวเอง อันเซ็นเนาะเซ็นตรงนี้ผู้รับเงินนี่ก่อน
ที่มาร่วมในการเสวนาครั้งนี้นะครับ บรรยากาศก็เป็นกันเองนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็คือนะครับ มาทีก็ไม่ได้มา
ต้องมีค่าใช้จ่าย
ต้องมีค่าใช้จ่ายแล้วมาช่วงนี้ก็นะครับ
ค่ะใช่ค่ะ แล้วก็ในการ เสวนาในครั้งนี้นะคะก็จะนำเผยแพร่
ที่ สามารถที่จะนำไปเผยแพร่ต่อก็ สามารถที่จะกรอกข้อคือทางกรมประชาสัมพันธ์นะครับ ก็มี นโยบายนะครับในการที่จะดำเนินโครงการ เพื่อสนับสนุนการประชาสัมพันธ์การแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ ก็เลยจัดโครงการนี้ขึ้นมาใน นำมาสู่ทำให้สังคมกลับมาสู่สันติสุขนะครับ เรามองภาพได้กรอก แบบสอบถามในส่วนที่1นะครับ จะมีหน้า2นะครับ จ่ายค่าเดินทางให้กับท่านนะครับ ต้องขอบพระคุณทางเครือข่ายนะครับ เครือข่ายสื่อมวลชนของเราวันนี้มา แทบทุกฉบับเลย
วุฒิภาวะในทางอารมณ์นะครับ แล้วก็ใช้ความรุนแรงนะครับ เพราะนั้นสถานการณ์ที่ผ่านมาก็คงปรากฏเป็นสื่อ ตามที่ท่านทั้งหลายได้ทราบอยู่แล้ว เราคงไม่เน้นลึกไปถึงว่าทำไม ประเด็นเหล่านี้ ถือศาสนาใดนะครับ แต่ก็อยู่ในสังคมไทยได้และสิ่งเหล่านี้ เมื่อเกิด ในการเสวนา ผมอยาก อย่างนี้นะครับ อยากจะนำเรียนในเบื้องต้นก่อนนะครับว่าการเสวนาในวันนี้นะครับ เราคงไม่ได้ มุ่งสู่นะครับนำสันติสุขมาสู่มวลมนุษย์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น กลุ่มชนใดที่นับถือศาสนาใด
<coughs> คือ <coughs> ในเรื่องของ การอยู่กันร่วมด้วยความสันติสุขโดยมีศาสนาเป็นที่ตั้งนี้ก่อนคือเราขึ้นบันไดทีเดียวก็ไปข้างบนเลยนั่นคือการพัฒนา ทีนี้การพัฒนาในที่นี้เราจะเห็นได้ว่า มันเป็นการพัฒนาทางด้านวัตถุ พัฒนาในด้านที่จะทำให้ ทำยังไงฉันจะร่ำรวยทำยังไงฉันจะมีความสุขในโลกในขณะที่
ในสมัยปัจจุบันนะเราไม่ได้แก้ที่ต้นเหตุ ส่วนมากเราไปแก้ที่ปลายเหตุ แม้แต่ในวันนี้ก็เช่นเดียวกันนะ ที่เรามาเสวนากันเนี่ยก็คือปลายเหตุนะเราหาต้นเหตุไม่เจอเริ่มว่าเราน่าจะมีการเสวนาในเรื่องของ3ศาสนา แต่วันนี้2ศาสนาเป็นไตเติ้ลไปก่อนอาจจะเป็นพื้นฐานนะโอกาสหน้าจะมี3ศาสนา เพราะว่าอาตมาเคยคิดไว้เหมือนกันนะ
อย่าง มีความสุขได้อย่างไร แล้วเมื่อปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ยจะทำให้ การพฤ